เจ้ากรรมนายเวร อโหสิกรรมทันที จงท่องบทนี้ อยากพ้นเวรกรรม เพียงครั้งเดียว เห็นผลทันตา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง บุญนำพาชะตารุ่งเรือง ที่นี่คือพื้นที่เล็กๆ แห่งแสงสว่าง ที่เราตั้งใจสร้างขึ้น เพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับทุกดวงใจ เพราะเราเชื่อว่า เมื่อเราสร้างบุญด้วยใจที่บริสุทธิ์ ชะตาชีวิตก็จะค่อยๆผลิบานและรุ่งเรืองขึ้น ในช่องนี้ทุกท่านจะได้พบกับเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่าย ฟังแล้วสบายใจ และนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งข้อคิดจากพระธรรมคำสอน บทสวดมนต์เสริมสิริมงคล เคล็ดลับการทำบุญเสริมดวง เสริมโชคลาภ รวมถึงเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยยกระดับพลังใจ ให้เราได้กลับมารู้จักความสุขที่แท้จริงจากภายใน ไม่ว่าคุณจะกำลังมองหาทางออกในชีวิต ต้องการแรงบันดาลใจ หรือแค่อยากพักใจจากโลกที่วุ่นวาย ที่นี่คือที่พักใจที่เต็มไปด้วยความสงบ ความอิ่มบุญ และความหวังใหม่ในทุกวัน ขอให้ทุกการรับฟังในช่องนี้ เป็นเสมือนการจุดแสงบุญเล็กๆในหัวใจของเรา ที่จะค่อยๆส่องนำทางให้ชีวิตของทุกคน รุ่งเรือง มั่นคง และเฮงปัง อย่างมีธรรมะ ขอให้บุญนำทางให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความสำเร็จ และชะตาชีวิตที่งดงามเสมอค่ะ สำหรับวันนี้นั้น พระคาถาตัดเวรตัดกรรม จากนี้ขอถอนคำสาบาน สำหรับวันนี้เรามีบทอธิษฐานขออโหสิกรรม จากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี มาแนะนำให้ทุกท่าน และคำขอขมาลาโทษกับเจ้ากรรมนายเวร เราจะได้หลุดพ้นจากบ่วงพันธการสักที บทสวดมนต์ขออธิษฐานอโหสิกรรม และการอธิษฐานจิต มีความเชื่อว่ามาจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี พระเกจิดัง ผู้มีปฏิปทาจริยวัตรอันเป็นที่น่าเลื่อมใส เป็นที่เคารพนับถือทั่วไป ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ตั้งแต่พระมหากษัตริย์ จนถึงสามัญชน และนอกจากจริยวัตรด้านความสมถะอันโดดเด่นของท่านแล้ว ท่านยังทรงคุณทางด้านวิชาอาคม เมตตามหานิยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุมงคลพระสมเด็จที่ท่านสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นพุทธบูชา ซึ่งได้ถูกจัดเข้าในพระเครื่องเบญจภาคี หรือสุดยอดของพระเครื่องวัตถุมงคลหนึ่งในห้าของประเทศไทยนั่นเอง ด้วยปฏิปทาจริยวัตรและคุณวิเศษอันอัศจรรย์ของท่านทำให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยเกิดความเคารพนับถือว่าท่านเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งของเมืองไทย และมีผู้นับถือจำนวนมากในปัจจุบัน ถามว่าการอโหสิกรรมคืออะไร และมีความหมายว่าอย่างไร ก็ต้องขออธิบายสั้นๆว่า อโหสิกรรมคือ กรรมเริ่มให้พ้น ไม่มีผลอีกได้ แก่กรรมที่เป็นทั้งกุศลและอกุศล ที่เลิกให้พ้นเหมือนพืชที่หมดอย่าง เพราะปลูกก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว และหากถามว่าจะต้องขออโหสิกรรมจากใครบ้างนั้น ก็ต้องขอบอกว่า ขอได้จากทุกคน ทั้งพ่อแม่พี่น้อง หรือคนที่เราไม่เคยเห็นหน้า เพราะเราก็ไม่อาจจะทราบว่าเราได้เคยทำกรรมกับใครไว้หรือไม่ พระคาถาบทต่อไปนี้เป็นคาถาบูชาที่ใช้สำหรับขอขมาพระรัตนตรัย และใช้เพื่อถอดถอนคำสาปแช่งที่ติดตามมา เพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราเคยได้ล่วงเกินใครไปบ้าง ไม่เว้นแม้กระทั่งพระพุทธองค์ พระอรหันต์ พ่อแม่เป็นต้น โดยก่อนสวดทุกครั้งให้ทำสำรวมกาย ทำจิตให้เป็นสมาธิ แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปะระรังคเมขพันเต อุกาสถวรัตเยนะกตัง สัพพังอปะระรังคมัทะเมพันเต อุกาสคมามิพันเต หากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพระทางล่วงเกินบิดามารดา ครูบาอาจารย์ พระพุทธ พระธรรม พระอรหันต์ ทุกพระองค์ พระอริยสงฆ์เจ้า ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมถึงผู้มีพระคุณ และท่านเจ้ากรรมนายเวร จะด้วยกายวาจาใจก็ดี ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย จงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อง จงเจริญด้วยอายุวันนะ สุขภละลาภยศสุขสรรเสริญ สติปัญญาปฏิภาณ ธนสารสมบัติ อุปสรรคใดๆ โรคภัยใดๆ ขอให้มาลายสิ้น ขอให้บ้านข้าพเจ้ามีความสว่างทั้งทางโลกและทางธรรม ตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจัดชาติใดภพใดก็ตาม ข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ ขอถอนความพยาบาล ความอาฆาต และคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชน ของเจ้ากรรมนายเวร ต่อมาให้ท่านนึกถึงสมเด็จพระพุทธเจ้าโตพรหมรังสี แล้วตั้งนะโมสามจบ โดยว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นให้ท่องพระคาถาสั้นๆเก้าจบดังนี้ ชินะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชวนะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชระสัพพทา ชินะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา ชินะปัญชระปริตัง มังรักขตุสัพพทา หรือจะเลือกท่องอีกบทว่า วิญญาณมโนอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ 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 เมื่อท่องครบจบแล้วให้ท่านกล่าวต่อไปว่า กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินแก่ผู้ใดโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจในทุกภพชาติทุกกับกันขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยและทุกกรรมใดๆที่ใครทำแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้แก่ทุกท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานโปรดดลใจให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรต่อข้าพเจ้าสาธุสาธุสาธุ ใครที่อยากให้ชีวิตราบรื่นไร้อุปสรรคพบเจอแต่สิ่งดีๆลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะคะความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าเจ็บอย่าจนคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองขอจงท่านมีความสุขสงบสุขร่ำรวยเงินทองรวยความสุขตลอดปีและตลอดไปสาธุ